สวัสดีครับอยู่กับผม Phatพาไป เดี๋ยววันนี้ผมจะพามา ไล่เม็ดใหม่ หลังจากทริปที่แล้วเนี่ยผมไล่เบอร์ 10 11 เดี๋ยวรอบปลายเนี่ยมันได้แค่ประมาณ 129 นะ จริงๆมันก็ขึ้นได้อีกแหละแต่มันช้า เดี๋ยวรอบนี้ ผมจะไล่เป็นเบอร์ 10 12โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูว่าถ้าเพิ่มน้ำหนักเม็ดขึ้นไปเนี่ย มันจะได้ดีกว่าเดิมไหม รอบปลายเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มถอดประกอบกันเลย ขั้นตอนแรกครับเหมือนเดิมครับ ถอดประกอบชุดฝาครอบแคร้ง น็อตทั้งหมด15ตัวครับตรงนี้ ความสั้น ยาวไม่เท่ากันให้สังเกตให้ดีต่อมาครับ บล็อกเบอร์22ครับถอดชุดชามหน้า ก็มีแหวนรอง1ตัวแล้วก็น็อตเบอร์22 1ตัว ต่อมาครับถอดชุดชามออก โอเคครับตอนนี้เราถอดชุดชามมาแล้ว อันนี้คือเม็ดคาร์บอนที่ผมใส่ไปก่อนหน้านี้นะเป็นเบอร์เม็ด เบอร์10 11ผมจะเอาแค่เม็ด หนักออกนะเม็ดหนักจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับหลังตัวที คือเบอร์11เบอร์11ครับที่ผมเอาออกเบอร์10ก็เหมือนเดิมครับยังวางไว้ที่เดิม โอเค ต่อมาครับเดี๋ยวจะไล่ใหม่เป็นเบอร์12นะเพิ่มมาอีกนิดนึง จะได้หนักขึ้นนิดนึงความเร็วปลายจะได้เพิ่มนะครับ เพิ่มจริงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยต้องมาลองดูกัน อันนี้คือเม็ดธรรมดานะ ไม่ใช่เม็ดคาร์บอนครับตัวนี้ แต่ให้เราสังเกตดีๆครับ ตรง ความลึกของร่องเม็ดเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะ อีกด้านหนึ่งจะตื้นอีกด้านหนึ่งจะลึกกว่าสังเกตดีๆครับ นิดเดียวครับ ฝั่งนี้จะตื้นกว่านะ อีกด้านหนึ่งจะลึกกว่าเห็นไหม ผมจะเอาฝั่ง ด้านร่องเม็ดน่ะฝั่งลึกกว่าเนี่ย ให้มันอยู่ทางด้านซ้ายมือครับด้านที่เวลาเม็ดมันหมุนมาอย่างเงี้ยมันจะมากระทบฝั่งนี้นะ การสึกหรอฝั่งนี้ก็น่าจะเยอะกว่าผมก็เลยเอาด้านที่ ร่องของเม็ดนะที่มีความลึกกว่าเนี่ย เอาไว้ทางด้านซ้ายมือ ดูจากตัวทีครับซ้ายมือ อันนี้เป็นเบอร์11เอ้ยเบอร์12นะ ไล่ใหม่ครับ ผสมครับรอบนี้ มีเม็ดคาร์บอนแบบซับเสียงแล้วก็เม็ดแต่งธรรมดา แต่เม็ดคาร์บอนเนี่ยเสียงเงียบดีนะเท่าที่ลองมาเนี่ย มันเงียบกว่าไอ้ เม็ดธรรมดาเนี่ยก็เยอะอยู่นะ โอเคครับ เรียบร้อย เบอร์เม็ด10 12นะรอบนี้ ผมว่าความเร็วปลายมันต้องมาดีกว่าเดิมแน่นอน เพราะน้ำหนักมันเพิ่มขึ้น โอเคครับต่อมาก็ประกอบชุดฝาครอบเม็ด สังเกตดีๆครับตรงร่องเอ้ยไม่ใช่สิ ตรงลูกยางอะตรงกิฟสไลด์อะ ผมจะใส่ หลอดกาแฟไว้นะ สังเกตดีๆ ผมลองแล้วโอเคนะ คือไม่หลุดเลยติดแน่นเลย เดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ยผมจะทำคลิปให้ดูว่าเขาใส่กันยังไง โอเคครับมาถึงขั้นตอนการประกอบ อันนี้คือตัวบูทรองนะบูทรองก็จะมี เนี่ยด้านที่มีร่องน้ำมันกับ ไม่มีนะ มันจะมี2ด้านให้สังเกตดีๆ เอาด้านที่มีร่องน้ำมันเนี่ย เข้าด้านในครับ โอเคครับต่อมาก็หมุนชามให้ตรงกับตำแหน่ง mark เพลาข้อเหวี่ยง อันนี้คือผมทำ mark ไว้แล้วนะเป็นจุดเล็กๆเป็นแค่จุดสังเกตไม่ได้ทำแบบว่าลากยาวมาเลย ต่อมาครับชุดชามนอกก็มันจะมีวงกลม2อันนะก็ ตัวไหนก็ได้ครับตัวใดตัวหนึ่งวางให้ตรงกับ mark เพลาข้อเหวี่ยง เสร็จแล้วก็เอาแหวนรอง1ตัวแล้วก็น็อต1ตัวครับ แล้วก็ขันให้แน่น โอเค ต่อมาก็สตาร์ทเครื่องครับเช็คเสียงเช็คความเรียบร้อย ตรงนี้ผมเคยประกอบผิดมานะคือ ตรงชามเนี่ย mark มันไม่ตรงนะแล้วมันมีเสียงแปลกๆขึ้นมาคือเสียงแก๊ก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 มันดังผิดปกตินะตรงนี้ถ้ามีเสียงแบบที่ผมว่าเนี่ย ให้เราดูที่ mark ดีๆครับบางทีตำแหน่งตัว T ไม่ตรงกับ mark เพลาข้อเหวี่ยงตรงนี้ก็ เนี่ยมันจะมีเสียงดังกว่าปกตินะตรงนี้ก็ให้สังเกตดีๆครับ ต่อมาประกอบเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ สตาร์ทเครื่องฟังเสียงอีกรอบหนึ่ง เช็คความเรียบร้อยครับเช็คเสียง มีอะไรผิดปกติไหม ผมเสียงปกตินะ ไม่มีอะไรผิดปกติถ้าเสียงแก๊ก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 เนี่ยดังกว่าปกติเนี่ยไม่ใช่ละให้เรา ดูตรง mark ครับตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูอันนี้คือสัดส่วนก็ น้ำหนักผมนะแล้วก็รถที่จะขี่ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าเม็ดเบอร์10 12เนี่ยจะวิ่งดีกว่าเม็ดเบอร์10 11ไหมโอเคครับไปชมกันเลย โอเคครับทุกคน ตอนนี้ top speed เราได้ที่ 134 นะ สุดทางก่อนครับ ระยะทางวิ่งนี่ประมาณ 3 กิโลนะ ดีกว่า เม็ด 10 11 ก็เยอะอยู่นะ ที่จริงปลายมันยังไหลได้อีกนะ เครื่องยังไม่ตัดนะ แต่สุดทางก่อนครับก็จะประมาณนี้ก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะ ผมว่าน่าจะมีเกือบๆ 140 อ่ะต้องมีทางให้วิ่งยาวๆนะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาฝากอีก ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ